สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเมื่อนี้แม่บุญเพ็ง ชาแนลสิพามา ทอดปลา ทอดปลาปลาสวายค่ะปลาสวายแม่น้ำซื้อมาแล้วมาแช่น้ำปลาแล้วก็เอาไปตาก ทอดกินกับส้มตำเนาะค่ะ ตำส้มตำเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนทอดนำกัน ทอดแล้วตำส้มตำให้เบิ่งแล้วก็สิกินให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็ม ต้มแล้วก็มีอันนี้เสียไว้ค่ะเฮ็ดไข่ดาว ไข่เป็ดมาจากสุพรรณ ก่อนอื่นก็สิไปทอดปลากันเนาะค่ะเนาะไปถามเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังทอด อืม เนื้อแน่นแน่นพี่น้อง แล้วก็หอมน้ำค่ะ มีแช่น้ำปลาแล้วก็ไปตากเนาะค่ะ ตากแดดแดดแดดเดียวแล้วก็มาทอด ทอดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวแต่ตำส้มตำเนาะค่ะ นี่ซับไปค่ะ ซับส้มตำไว้แล้ว เข้ากันหนึ่งฮ้อนๆมีไข่เค็มไข่ต้มน้ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอน ตำมึงเนาะ อันนี้ก็คือ ปลา สวายทอดน้ำแช่น้ำปลา แล้วก็เอามาทอด กินกับข้าวฮ้อนๆด้วยค่ะพี่น้อง ป่น อาญาอีนี่อยู่ มาเอามาเบิ่งตอนตำกัน แล้วแต่ตำส้มตำค่ะพี่น้อง ใส่บักพริก แต่ก็ใส่บ่หลาย นี่ค่ะ มื้อนี้สิ มื้อนี้สิสิสิ สิพาไข่เค็มให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะต้มแล้ว ครึ่งชั่วโมงนะต้ม ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะเขือเทศ บ่แน่ได้ผู้เบิ่งแม่บุญเพ็งนี่อาจสิอาจสิผู้ตำบ่เป็นก็มี แต่ว่าก็หายากอยู่ดอกผู้สิตำบ่เป็นนะส้มตำเนาะ อืม ย่างไปย่างมา ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะนาวแป้นลงไป บ่ใส่เปลือกเด้อค่ะมันขิว ไผว่าใส่เปลือกแซ่บ ทางนี้บ่ บ่แซ่บนำเด้อค่ะ อืม ใส่บักเขือเปราะไปหน่อยนึง ปลาแดกลงไป ปลาแดกกระเบิดแล้วค่ะ น้ำปลานิดนึง ปืนเถื่อนขอยไปใส่เลยพี่น้อง ปืนเถื่อน ปับ ปับสิบังตัวเวลาใส่ ใส่แม่งนี่ต้องบัง น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ ยั่วยั่ว จัดหมองจัดหมองให้หมู่อยู่บัดนี้ โอ้ย ใส่ลงไปเลย มื้อนี้สิแบ่งตำเป็นสองสองอย่างเนาะค่ะ พอดีลุงประสานเราสิกิน ตำใส่มะขามอ่อน นี่ค่ะ ใส่มะขามอ่อน ใส่ขิง ทางเหนือเพิ่นสิตำแบบนี้ อืมคนละครึ่ง เดี๋ยวมันสิ ปาดมาหอมแท้ ซิมก่อนเด้อค่ะพี่น้องเพื่อความ ขาดน้ำปลากับขาดปืนเถื่อน ตับ จัดสถานที่เมืองมัน จัดตัวจีนกัน โอ้โหเบิ่งเด้อเด้อ จวด มาเอามาผ่าปอกไข่เค็มเบิ่ง กินกับส้มตำ อืม ขายหน้าขายตาแทะสีบ่งามเลยค่ะพี่น้อง สั่งมันเถอะ กินเองดอกเฮ็ดเองกินเอง ซิมได้บัดนี้สิซิมให้เบิ่ง หักเอาปลาปัว อื้อหือ เข้ากันครับ คักคักพี่น้อง ก็จะกินคำตาสวนให้ซุมเจ้าเบิ่งเด้อ ใส่ไข่เค็มลงไป ใส่ปลาทอดลงไปบัด มา แซ่บๆไปนำกันค่ะ อื้อหือ อืม อื้อหือ หมักสตอหวานลงอืม ไปแล้วค่ะพี่น้องไปสู้หมูกินกันบัดนี้ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆทุกท่านที่ติดตาม ผลเขาคอยก็ฮ้อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ป่วนหน้าตา เดี๋ยวไปสู้ คุณสามีกินได้ค่ะพี่น้อง เฮ้ยมันหยังมาหยองเอาเหาะอยู่ อืมเฮ็ดกินเด้อค่ะอาหารอีสานบ้านเฮา